ทักษิณฟาดประยุทธ์ห่วยบริหารประเทศพัง เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฟซบุ๊กแฟนเพจแคร์คิดเคลื่อนไทย เผยแพร่คำพูดนายทักษิณชินวัตร หรือโทนี่วูดซัมกล่าวในรายการ Care Talk X Care House Club หัวข้อปราบยาเสพติด คุมอาวุธ คืนความสุขที่แท้จริงให้คนไทย มีรายละเอียดดังนี้ ประยุทธ์จะไม่มีทางมีความสุข เพราะความห่วยในการบริหาร ทำให้ปัญหาที่หมักหมมมานาน มันจะระเบิดออกมาเรื่อยๆ เรื่องปัญหายาเสพติด อีกสาเหตุหนึ่งมาจากปัญหาเศรษฐกิจ เศรษฐกิจเราแย่ไง คนก็ดิ้นรนหาเงินทุกวิถีทาง ยิ่งถ้าช่องทางทำมาหากินของประชาชนที่ถูกกฎหมายหดแคบลง แต่ช่องทางที่ผิดกฎหมายมันเปิดออก เขาก็จะเลือกทำไม่ใช่เพื่ออะไร แต่เพื่อความอยู่รอดของครอบครัว นมไม่พอให้ลูกกิน หัวใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่ จะให้เขาทำยังไง เขาถูกบังคับให้ทำ ดังนั้นที่ประชาชนหันหน้าเข้าหายาเสพติด เป็นเพราะว่ารัฐห่วย ผมบอกเลยประยุทธ์พอเถอะ ไม่มีประสิทธิภาพเลย ผมเลยบอกแล้วว่าตั้งแต่วันแรกที่ศาลให้ประยุทธ์กลับมาทำงานได้ ประยุทธ์จะไม่มีทางมีความสุข และจะไม่มีความสุขตลอดการทำงาน เพราะความห่วยในการบริหารประเทศจะออกผลขึ้นมาเรื่อยๆ ทำให้ปัญหาที่หมักหมมมานานมันระเบิดออกมาเรื่อยๆ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand